<laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ย มานอนเหรอครับ หนูมานอนเปลเหรอ โอ้ยอ้วนกู <laughs> โอ้ โอ้ยวันนี้นึกว่าไปที่ไหนคุณโยม มองหาที่บ้านไม่เจอ วันนี้ลูกมานอนอยู่นี่นะ โอ้ยอ้วน อ้วนนอนไหน <laughs> ก็คือนอนหนูนอนนี้เหรอลูก โอ้ย ดูนอนดู นอนตะปบด้วย โอ้ยอ้วนเอ้ย ไอ้น่ารักงี้ว่ะ โอ้ยอ้วน <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ย มานอนเหรอครับ หนูมานอนเปลเหรอ โอ้ยอ้วนกู <laughs> โอ้ วันนี้อ้วนมานอนเปลคุณโยม วันนี้อ้วนมานอนเปลนะ นี่นอนเปล อ๋อ ไอ้น่ารักงี้ว่ะ ฮะ หนูน่ารักยังลูก พอเกาให้นะครับ โอ้ยอ้วนกูเอ้ย อ้วนกูเอ้ย <laughs> นอนท่านี้เหรอลูก นอนเมบๆอย่างนี้เหรอเขาเรียกท่าอะไรคุณโยม ท่านี้เรียกว่าท่าอะไร <laughs> ก็มองหาว่าเอ๊ะไปไหนเนาะ แล้วก็เดินเข้ามาหาคุณโยม สุดท้ายนะ ลูกนอนที่เปลคุณโยม ลูกนอนที่เปลนะ ไม่นอนที่เปล <laughs> ยังว่าเอ๊ะ ไปไหนวะ ทำไม นอนนี่เหรอ <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ย อ้วนนอนเปลเว้ย ฮะ อ้วนนอนเปลเหรอลูก โอ้ย อ้วนนอนเปล พ่อเกาให้ครับ <laughs> โอ้ตกนะตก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 นะลูกตกนะตกนะนั่งดีๆนั่งดีๆโอ้โหเดี๋ยวมันจะตกลูกจะตก เปลยิ่งไม่ค่อยอยู่มั่นคงด้วย แล้วดูตัวหนูดิ โอ้โห มานั่งเล่นบนเปล <laughs> อ้วนเอ้ยอ้วน อ้วนนั่งเล่นบนเปลเหรอลูก ฮะกินอะไรหนูกินอะไรลูก หนูได้อะไรกิน <laughs> ตอนนี้อ้วนอยู่นี่นะโยมนะ ลูกนั่งเล่นบนเปลนะคุณโยมนะ <laughs> ไหนลูก น้องมานอนไว้บนเปลตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อคืนหนูนอนไหน ฮะหรือว่าเมื่อคืนหนูนอนที่เปลหรือเปล่า ฮะอ้วน นะ เอ้ย อ้วนเอ้ย ยังไง ฮะ ไข่ใครวันนี้วะไข่อ้วนเหรอ อ้วนเอ้ย ท่านประธานจ๋อนะโยมนะวันนี้มานอนที่เปลไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ได้นอนที่เปลหรือเปล่านะแต่ว่าเช้ามาเนี่ยมานอนที่เปลคนโยม นะนานละไม่ได้เห็นนอนเปล อ้วนคนนี้ อ้วนไอ้อ้วน นอนดินอนยังไงเมื่อคืนนอนยังไงเมื่อคืนนอนเมฟอย่างนี้เหรอ อ๋อ เมื่อคืนนอนเมฟอย่างนี้เหรอ เออ อ้วนเอ้ย <laughs> นะก็ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆคุณโยมวันนี้วันที่1สิงหาคม 2568 นะญาติโยมได้ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจ นะขอให้เงินทองไหลมาเทมาคุณโยมเด้อนะ ให้ร่ำให้รวยกัน จองวันนี้ออกอะไรลูกนะ ออกอะไรคันเหรอ นะ <laughs> มาเล่นกับลูกยามเช้าๆคุณโยม นะยามเช้าๆมาเล่นกับลูก อ้วนกู นะนั่งสบายสบาย นั่งเปลสบายสบายคุณโยม แต่ว่าดูตาแล้วเนี่ยยังไม่หายง่วงนอนคุณโยมน่าจะนอนที่ตรงนี้หรือเปล่า เพราะว่าดูจากลูกตาของเจาะแล้วเนี่ยยังไม่ใสเท่าไหร่นะ ด้วยความที่ว่ายังงงเงียนอนอยู่อะนะแต่พ่อมากวนหรือเปล่าเนี่ย พ่อมากวนหนูหรือเปล่าลูก <laughs> นอนสบายอะโยมนานแล้วโยมเจาะไม่ได้นอนที่เปลนะ เจาะไม่ได้นอนที่เปลนานแล้วนะวันนี้ได้นอนที่เปลนะสบายสบายนะ อ้วนกูเอ้ยนะ จะหลับไม่ยังไงต่อ มันจะหลับก็ยังไงต่อ ไหนหวีไข่หวีไข่นี่หวีไข่พอหวีไข่เนาะ อ้วนเอ้ย <laughs> หวีไข่ <laughs> คัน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  คันเหรอเอ้ยทำหน้าทำตา